ๆตลอดจนถนนหนทางถนนปลอดฝุ่นอะไรต่างๆที่อยู่ในโครงการเมื่อวานนี้นะฮะทั่วประเทศถนนในชุมชนหมู่บ้านต่างๆถนนไร้ฝุ่น และอีกเรื่องที่สำคัญคือเรื่องของชลประทาน นะฮะไม่ว่าจะเป็นฝายเป็นเขื่อนเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรต่างๆเงินเม็ดเงินเหล่านี้ก็คงจะเข้าไปอยู่ในระบบที่จะมาช่วยแก้ปัญหาประเทศชาติที่สำคัญคือ มีการลงทุนเกิดขึ้นก็จะมีการจ้างงานเกิดขึ้นคนก็จะตกงานน้อยลงนะครับอันนี้สำคัญเพราะเราเน้นเรื่องภาวะเรื่องการแก้ไขปัญหาคนว่างงานด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมอย่างที่เราเห็นนะครับว่าปีนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีปัจจัยรุมเร้าในประเทศต่างประเทศก็ค่อนข้างมาก
ครับ
อาจจะทำให้รัฐบาลจัดเก็บรายได้ได้ลดลงไปเยอะทีเดียวนะครับตอนนี้ในภาคของในส่วนของแหล่งรายได้ตอนนี้เราเริ่มจะเป็นห่วงหรือยังครับ
คือจริงๆต้องเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะฮะ
ครับ
จริงๆมันมีแนวคิดหลายแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มรายได้นะครับ
ครับ
คือการเพิ่มรายได้มีอยู่3วิธีหลักๆวิธีแรกคือ1เนี่ยคือ ขายทรัพย์สินของรัฐ วิธีที่1นะฮะรัฐมีหุ้นอยู่ที่ไหนมีอะไรที่ไหนก็ไปขายทรัพย์สินที่ดินอะไรต่างๆวิธีที่2คือก็
ครับ
ออกพันธบัตรนะฮะออกอะไรต่างๆเพื่อที่มาระดมเงินจากประชาชนวิธีที่3ก็คืออีกวิธีหนึ่งคือเรื่องของการหารายรับจากภาษีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแวตเรื่องนิติบุคคลภาษีที่ดินอะไรต่างๆนะจนตลอดจนภาษีสรรพสามิตที่ขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะและวิธี4วิธีสุดท้ายคือการนำทรัพย์สินของรัฐเนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มรัฐมีที่ดินตรงไหนก็ทำโครงการ
ระดมเงินทุนครับผม ครับ
ให้เกิดเม็ดเงินกลับเข้ามานะอย่างยกตัวอย่างเช่นศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะ
ครับ ครับ
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งคือ 4-5 วิธีเนี่ยเราคิดแล้ววิธีที่ดีที่สุดและกระทบกระเทือนน้อยที่สุด นะฮะณปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่การขึ้นภาษีกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อน แต่การขึ้นภาษีแบบนี้เราคงไม่เอานะฮะการขึ้นภาษีนิติบุคคลเราคงไม่เอานะฮะคงไม่มีเมื่อวานก็มีคนถามเยอะนะฮะว่าสรรพสามิตขึ้นแล้วสรรพากรขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าอันนั้นกระทบคนเยอะนะครับ ครับผม
นะท่านรัฐมนตรีกรก็บอกไปแล้วว่าสรรพากรยังไม่มีมีแต่ของผมสรรพสามิต <laughs> ครับ
<laughs> สรรพสามิตขึ้นก่อนนะครับสรรพากรอาจจะกระทบกับคนเยอะกว่า
ครับ ครับสรรพากรยังไม่มีขึ้นฮะยังไม่ขึ้นนะทั้งแวตทั้งนิติบุคคลครับ
นะครับในวงกว้างกว่า อย่างนี้สบายใจขึ้น ทางนี้ต้องถามต่อแล้วครับแล้วสินค้าฟุ่มเฟือยชนิดอื่นๆจะมีการปรับขึ้นตามหรือเปล่าเมื่อวานตามกระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยมองกันถึงชากาแฟ นะครับแล้วก็บุหรี่เพราะอันนี้ก็อาจจะเป็นสินค้าบาปเหมือนกัน เตรียมที่จะมีการขึ้นอะไรต่อไปครับ
คือ เหล้าเบียร์เนี่ยบุหรี่นี่มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับที่ทำให้สุขภาพทรุดโทรมแล้วก็
ครับ
เสื่อมเสียแล้วก็เป็นพิษเป็นภัยต่อคนในครอบครัว ตัวบุหรี่เนี่ยมันมีอยู่นิดนึงประเด็นที่ว่าบุหรี่เนี่ยปัจจุบันนี้มันเต็มเพดานแล้วคือ
อ๋อเต็มไปแล้วเหมือนกันครับ
80% แต่วิธีการที่จะขึ้นภาษีบุหรี่ได้ก็ต้องไปขยายเพดาน นะฮะขยายเพดานก็ต้องออกเป็นพระราชกำหนด
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็อนุมัติในหลักการไปแล้วเพียงแต่ว่าพระราชกำหนดนั้นเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ฟังผู้ชมสักนิดหนึ่งว่า
ครับ
ขั้นตอนของพระราชกำหนดนั้นจะต้องถวาย แล้วก็มีลงพระปรมาภิไธย
ครับผม
ซึ่งอันนี้เราไม่คิดว่าจะไปพูดในรายละเอียดแต่ว่าเมื่อวานนี้อนุมัติไปด้วยฮะมีอนุมัติไปด้วยเรื่องของบุหรี่
อือฮึ ตามกรอบหลักการในคร่าวๆน่าจะมีการปรับขึ้นมากไหมครับในส่วนของภาษีบุหรี่
ก็บุหรี่ก็คงต้องเป็นความรับผิดชอบของสังคมด้วยเหมือนกันเพราะบุหรี่ก็ยังทราบอยู่เรื่องมะเร็งปอด
ครับผม ใช่ครับ
แล้วคนในครอบครัวอะไรคนใกล้ชิดทั้งหลาย นะฮะสุขภาพทรุดโทรมเบาหวานหัวใจความดันนี่บุหรี่ทั้งนั้นนะฮะบุหรี่มีผลกระตุ้นหมด
ครับผม
มะเร็งด้วยเพราะฉะนั้น ก็ เมื่อวานนี้ก็กรอบที่อนุมัติไปเนี่ยใน 70,000 ล้านก็มีบุหรี่ด้วย
ครับผม
ก็มีพอสมควร
ขึ้นรอบนี้ต้องทำใจไว้เยอะไหมครับ จาก 80 จะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับ
<laughs> ก็พิจารณากันรอบคอบนะฮะก็คงไม่ถึง90นะครับ
อ๋อโอ้โห
ไม่ถึง90แต่ว่าขึ้นนะขึ้น
ครับผม นอกจากนี้มีเรื่องของชากาแฟหลายคนอาจจะมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยชนิดหนึ่งเหมือนกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เกิดภาระกับสังคมมากเหมือนเหล้าและบุหรี่ ชากาแฟเป็นยังไงครับ
คือ การปรับปรุงโครงสร้างภาษีทั้งหมด30กว่าชนิดที่ว่าเนี่ยผมก็ตั้งคณะทำงาน
ครับ
ที่กระทรวงการคลัง โดยมีรองปลัดเป็นประธานอยู่ซึ่งก็คงจะสรุปมาให้ไม่เกินสัปดาห์หน้าเพราะว่าเห็นว่า ประชุมกันทั้งหมด9ครั้งจบหมดแล้วนะฮะ เราให้นโยบายไปว่าสินค้าไหนที่มีปัญหาในแง่ของมีผลกระทบ
ครับ
ต่อผู้ผลิตกระบวนการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องพิจารณาให้รอบคอบ
อือฮึ
ซึ่งชากาแฟเนี่ยก็เรียนตามตรงคือมันมีทั้งชากาแฟมีรถยนต์มี กิจการโทรคมนาคมมีหลายตัวนะฮะมีหลายตัวมีแอร์ด้วยนะฮะ
น้ำมัน ครับผม อืม
อะไรต่างๆเนี่ยก็ ชากาแฟเนี่ยคือเท่าที่ทราบข้อมูลโดยละเอียดทั้งจากกรมสรรพสามิตจากทางคณะทำงานของเราเนี่ยก็ทราบว่ามันจะมีการ <coughs> มีผลกระทบต่อผู้ เกษตรกรที่เขาปลูกชาปลูกกาแฟอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
สินค้าเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ในประเทศทั้งหมด นะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าถ้ามันมีผลกระทบต่อเกษตรกรมากเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาดูให้รอบคอบอีกทีนึง
อืมครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่มีผลกระทบต่อคนไทยทุกคนรวมถึงภาคอุตสาหกรรมด้วยก็คือเรื่องของน้ำมันนะครับแต่เข้าใจว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญว่าถ้าเกิดขยับขึ้นนิดนึงเนี่ยด้วยความที่เม็ดเงินมาก
ครับ
น่าจะได้เงินค่อนข้างมากทีเดียวน้ำมันตอนนี้ความชัดเจนเป็นยังไงครับจะมีการขึ้นภาษีไหมครับ
คือ <coughs> น้ำมันนี้ต้องเรียนเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ครม.และท่านนายกก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
เป็นพิเศษ ในแง่ของความรอบคอบ และละเอียดอ่อนในการพิจารณาปรับนะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ครม.ก็อย่างที่บอกว่าน้ำมันนี่ก็เป็นสินค้าที่เต็มเพดานแล้วเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะเหมือนบุหรี่
อือฮึ
คือถ้าเกิดจะขึ้นก็ต้องไปขยายเพดานก็ออกพรก.เช่นเดียวกัน
อ๋อพรก ครับ
นะฮะแต่เมื่อวานนี้ก็รวมอยู่ด้วยมีรวมอยู่ด้วยอยู่ในแพ็กเกจที่เมื่อวานนี้ด้วย
อือฮึ
ซึ่งเราก็พยายามดูว่าหนึ่งเนี่ย จังหวะที่จะสมควรปรับสองนี่ก็คือว่าปรับแล้วนั้นเนี่ยก็จะให้ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคเนี่ย
ครับ ให้น้อยที่สุด
น้อยที่สุดแต่เมื่อวานนี้คุยกันในครม.นี่คงไม่มีการปรับ ขึ้นเลยนะฮะน้ำมันในแง่ของราคาขาย ปลีก
คือผู้บริโภคจะไม่รับผลกระทบ
ครับกองทุนจะ
เป็นคนรับภาระให้
รับไปครับรับภาระไปเท่าที่คุยกันนะครับ
ครับผมเป็นการเก็บภาษีอย่างในส่วนของกองทุนเข้ามาเพื่อยังไม่ได้ส่งภาระไปให้ผู้บริโภคมากนักในช่วงแรกนี้
ครับ
ครับผมท่านรัฐมนตรีครับอยากให้ท่านรัฐมนตรียืนยันความจำเป็นอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมว่าการที่เราต้องมีการขยับขึ้นภาษีสรรพสามิตในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
เพราะอะไรและถ้าเงินที่นำมาได้อีกสักครั้งหนึ่งครับ
คือ เรื่องหลักนะฮะในการขึ้นภาษีครั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือปรับโครงสร้างภาษีให้เป็นธรรมให้มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สำคัญเรื่องที่2ก็คือว่า เรามีเหตุผลและหลักการที่ชัดเจนว่า สินค้าตัวไหนเนี่ยที่ไม่ได้ปรับมานานแล้วก็ควรจะปรับ นะครับเพราะฉะนั้นเราให้เกิดบรรทัดฐานมาตรฐานเดียวกันในสังคมแล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์เป็นเรื่องที่เรียนแล้วว่าเราพยายามจะควบคุมการบริโภคให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ นะครับ ทีนี้เรื่องเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้
ครับ
นะครับแล้วก็เราจะคิดว่าแก้ปัญหาทั้งหมดด้วยวิธีการภาษีสองชนิดคงไม่ใช่แต่คงเป็นส่วนหนึ่งและเราจะนำเม็ดเงินนี้ไปพัฒนาประเทศในด้านการลงทุนเพิ่มขึ้น
ครับผม
นะครับ เป็นการลงทุนเพื่อให้เกิดการจ้างงานให้เศรษฐกิจในชุมชนไหลเวียนดีขึ้น
ครับผม
และอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการซ่อมแซมสุขภาพแล้วก็สร้างเสริมสุขภาพด้วยนะที่จะเป็นหมอนะ
ครับผม
ก็เข้าใจตรงนี้ดีทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าเราไม่แตะในส่วนของภาษี นิติบุคคลภาษีแวตหรือภาษีอะไรที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากรทั้งหมดเพราะเราถือว่าภาษีกลุ่มนั้นเป็นภาษีที่จะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนสูง
ครับ ครับผม
นะฮะเราพยายามจะทำด้วยความรอบคอบ
ครับ
อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักซึ่งเม็ดเงิน